เป็นเส กษัตริย์ต่างออกแล้วจากพระลายเองแล้วเขาเดินดง เอ้ย ใน ใน ในพระเวสสันดรโต นิยองค์เขาเธอองค์ พอชาลี
โอนางมาสีแม่กันลายาอมแก้วกันละหา กุมารี ว่าตามสนิทเอ้ย ว่าตามสละเดชเนพระสามีเดินจอระเรียนเนเมื่อไหนไพร
ที่พา โอ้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 เอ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  ที่พากร ก็อ่อนอาบละเย็นเย็นเย็นแล้วว่าเย็นอะไรยา ลงลายลาย
ฉันนี้น้อยๆนี่มันก็หอยเก่งไม้ลองรำเนพี่ลายอยู่ บนยอดยาง
ว่าเสียงมันกลางละ บางคืนเกรงนึกว่าบางเหมือนเพลงนี้อยู่ลอยลอยเนื้อตี อาตาเออ และสดับเสียงได้ยินนะลำเนียงเองชาตินางละว่าโหวันพระไทยนี่ให้ราคาเขตเตือนตุรางที่เคยเรียกก่อน
ว่าแจว แจวนี่แววเสียงกันนอ สำเนียงเนชะนีบอนเรียกผัวลอยลอยเนสำอ้อยอ้อยเที่ยวเร่ร่อนเนสัญจรภัยร้องเรียกผัวว่าเนว่าผัวว่าเน ว่าผัว ว
ไม่ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Stop
ไม่ได้ไม่ได้
Music
พ่อพ่ออยู่เมืองไอ้เข้จะมาให้ร้องชะนีร้องชะนีไม่คือพ่อถ้าให้พ่อร้องไอ้เข้แล้วคืออยู่
มันมีเสียงไหมไอ้เคอะ
มีนี่เอาเนี่ย ชะนีเนนยังมีเสียงเลยมีหรือไอ้เข้หลวงพ่อจะไม่มีเสียง
จระเข้เนี่ยนะ
อ่ะมึงสิ
ไม่เคยได้ยินสักที
อ่ะไม่เชื่อถามหลวงพ่อบันเทิงได้คนพิจิตรเหมือนกันนะ
ทำไมเรา
อ่ะหลวงพ่อบันเทิงไปปล่อยไว้ที่บึงสีไฟเพียบเลยนะ
โอ้โหนี่
ใครไปจะต้องเจอจระเข้หลวงพ่อบันเทิง
แล้วเสียงจระเข้เป็นยังไงล่ะพ่อ
เคยไปเที่ยวบึงสีไฟไหมไอ้เข้ร้อง อ้าวชะนียังมีร้องเลยไม่มีเสียงเนนบ้านเนนชะนีมีของบ้านพ่อก็มีไอ้เข้ไอ้เข้มันจะร้อง
ไอ้เคหรือน้องไอ้เคก็ไม่รู้นะน้องนั่นนะ
ไอ้เข้ดิอย่าแปลไปอย่างอื่นดิ
ไอ้เคนะ
ไอ้เข้ไอ้เข้
โอ้โห
ดีไม่ดีชะนีอย่าโดดลงบ่อไอ้เข้นะมันจะงับนี่
ไม่ได้ล็อกนักล่าซะด้วย
ไหน ชะนีมันร้องยังไงล่ะพ่อจะไปรู้หรอพ่อฟันพ่อไม่มีชะนีพิจิตรอะ
อ๋อไม่มีชะนีไม่มีป่าไม่มีเขา
ไอ้มีมีแต่ไอ้เข้บึงสีไฟอะไม่เชื่อไปดู
มีแต่ มีแต่แม่น้ำว่างั้นเถอะ
อ่ะไหนลองลองร้องให้โยมฟังชะนีมันร้องยังไง
ผม ผมนี่ขึ้นเขาบ่อย
นั่นสินั่นสิที่ต้องยอมรับ
ขึ้น ขึ้นเขาลงเขาบ่อยเพชรบูรณ์
เอออย่างนั้นสิ
เขาลังภูทับเบิก
เออ
ผ่าซ่อนแก้วไปบ่อยไปจนจำได้หมดแล้ว
เออ จำได้หมดเลยเสียงชะนีมันร้องยังไงรู้เลย
ชะนีเพชรบูรณ์เนี่ยมันมีอยู่สามอย่าง
ไม่ต้องสามอย่างใช่เหรอลูก
สามอย่าง
โอ้มียังไงบ้างลูกชะนี
หนึ่ง
เออ
ชะนีโสด
นะ มีชะนีโสดด้วยเหรอ
เอามีมีแต่ สองชะนีมีผัวแล้ว
นะชะนีนี่นะ และสามล่ะ
สามชะนีถูกผัวทิ้ง
นะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะมีตัวไหนโสดตัวไหนผัวทิ้ง ตัวไหนมีผัวเราจะรู้ได้ไงลูก
เห็นโยมมองกันเยอะแล้ว คิดว่าน้ำกระท่อมไหมแม่ อิชิตันอิชิตัน
อ๋ออ๋ออย่างนั้น
ครับอิชิตันเนี่ยลุงเนนติดอิชิตันวันหนึ่งนี่เกือบสิบขวดนะขวดน้อยๆเงี้ย
เหรอ
ครับ
กินแล้วเสียงดีอย่างนี้นะพ่อต้องไปเปลี่ยนกินใหม่แล้ววะ
หลวงพ่อกินอะไรอ่ะ
พ่อกิน ร้อยแปดสิบ
โอ้โห ว่าแล้วทำไมลิมิตเกินร้อย
เกินร้อยสิเออ
ชะนีมีสามแบบพ่อ
เอามียังไงบ้างเราอะ
หนึ่งชะนีโสด
ชะนีโสดจะฟังยังไงจะรู้ได้ไงชะนีโสด
อ่ะ สังเกตเสียงร้องได้เลย
อะร้องยังไงชะนีโสด
สังเกตเสียงร้องได้เลย
โอ้โห ไม่ โอ้โห ทำไมมันร้องรัวขนาดนี้เรา
อ้าวมันมีกำลังมันเรียกหาผัวมันนะ
อ๋อ พวกโยมจำให้ดีนะถ้าเกิดตัวชะนีร้องอย่างนี้แสดงว่าตัวนี้โสด
โสดอยากได้ผัวก็ต้องลองให้ก็เสาก็เสาเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วชะนีมีผัวแล้วล่ะ
ชะนีมีผัวแล้วพอได้ผัวไปแล้วเสียงมันก็จะกังวานขึ้น
เออเป็นไง
เสียงเสียงกว้างขึ้น
เป็นยังไงเป็นยังไง เออ อ๋อ อ๋ออย่างนี้มีผัวแล้ว
มันกังวานมันกว้างมันเสียงมันใหญ่กังวานขึ้น
อินนี้พอเข้าใจและท่านนี้ท่านนี้เป็นไม้เลยจะรู้ได้ยังไงเลย
ชนีถูกผัวทิ้งเนี่ย
เออมันจะมันจะจะไปฟังยังไงจะรู้ได้ไงได้
ถ้าไม่ใช่คนดูไม่ใช่คนรู้จริงๆนี่ไม่ค่อยสังเกตกันละ
เออนั่นสินั่นสิ
มันไม่ค่อยออกมาให้เห็นละ
อ๋ออ๋อ
จะไปต้องไปดูเองต้องไปสังเกตเอง
แล้วมันจะร้องให้เราฟังได้ยังไง
ฟังนะฟังนะ
เออชนีไหนชนีผัวทิ้ง อ๋อ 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 มันร้องอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ อ๋อ นี่นะชนีผัวทิ้ง
มันร้องหาผัว
เน้นเน้นเอาอะไรเช็ดน้ำตาลูกอย่าเอาสบงนะลูกเดี๋ยวมันเปิด
ผ้าเช็ดหน้า
เอาแล้วไป
ไปเจอเอาแล้วก็มีอีกสองแบบ
มีอีกเหรอ
มีเพิ่มเติม
เป็นยังไงเป็นไง
ชะนีตุ๊ดกับชะนีทอม
เราจะไปรู้ได้ยังไงเราจะดูออกได้ไงเล่า
ดูออกได้
อ่ะแล้วมันจะร้องไงชะนีตุ๊ดจะร้องไง
ชะนีตุ๊ดชะนีกระเทยใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
นะจ๊ะ
โอ้
อ่ะ
ร้องงี้เชียวเหรอ โอ้โหนี่นะชะนีชะนี
ไม่ต้องฟังชะนีทอมหรอก เอาขึ้นได้ยังนะ
อ้าว
ลองเรียกผัวว่าเนว่าผัวโวยทำไม ไม่หอยให้เมียเทินใจนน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 เนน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 น เหล่าลิงคาง บางลิงลมก็บางก็ลอยกิ่งกระละลมตามลม พาพาย
ไปจับตาโอน กึ่ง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  ตาเกียกละตาอาย แล้วหอยละเอ็ดลอยเหมือนเราตั้งเตียงกึ่งกึ่ง เดิน นี่มาเดินปลายละไม่มีผู้ใดจะมาติดตามต้อยเป็นเวลามาตามนะเป็นกรรม มาคอยตัดให้เดินลอยออกจากพาลา
กันหา พอเห็น ว่านอนเอาเล่มันทองงองลองงองงแอะแอะกุลาเปรียบเหมือนบิดอนเนและมารดาโอมแก้วกันละละหัง กุมารี
แมลงเราอยู่ บุรีรัตน์ละได้ยินละเอชาติละลันละลาวนาเลียเคยกอบน้ำปะโลมนี่แม่ชมตี แล้วทวนทีให้โลกทมวาง
นกในวังมันพูดภาษาคนได้แต่ คุณของใคร มันคงอดไม่เป็นในที่คนมาน้ำตากระเด็นเมื่อไหร่แล้วก็จะได้เห็นคุณของเรา
พระเวสสันดรเพราะต่อโกลสลังยาโตลาคำโทษไปเลยนอเจ้า ละเป็นเวรมาตามนะเป็นกรรมนะของเราละเจ้ายาโตละเต้า และโตกา
ที่พาคอยลงอ่อนอาบไว้เย็นเย็นเย็นตะละเย็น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 ละยังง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 ับวังเวงพายเส กระสาตรา ก็ราไกลเข้าสู่พงพาย พานา ดอน เอ โอ
พระเวสสันดรสี่กษัตริย์เดินดง พระเวสสันดร มัตสีกันหาชาลีเดินทาง
เป็นยังไง
คนดีเทวดาคุ้ม